เห็นหัวนมบีปะ อันนี้บีเปิดให้ดูแล้วนะ อันนี้บีเปิดให้ดูแล้วนะ นี่
ทำอะไร
ขายที่ปิดนม อ่ะทุกคนเห็นไหม เห็นยัง
เฮ้ย
อะไร
แล้วมึงมาเปิดอะไรให้คนดูอย่างนี้ล่ะ
เปิดดู ทุกคนวันนี้นะคะบีจะมาแกล้งพี่โน้ตอีกแล้วค่ะ หลังจากที่บีแกล้งพี่โน้ตไปคลิปที่บีนวดให้พี่โน้ตนะคะ ใครได้ดูบ้างเอ๊ะไปดูไปดูไปดูคลิปนี้นะคะ เราต้องขยี้ คลิปนี้ก็ต้องขยี้นะคะ พี่โน้ตอยู่ในห้อง ก็คือวันนี้นะคะเบียร์คือแบบเป็นคนขายเสื้อผ้าอยู่แล้วใช่ไหมบีไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่แล้ว วันนี้นะคะบีก็จะทำเป็นไลฟ์สดขายเสื้อผ้า แต่วันนี้ไม่ได้ขายเสื้อผ้า วันนี้จะมาขายนี้ที่ปิดนมบีจะปิดนมนะคะแบบว่าจะแบบว่าจะเหมือนว่าปิดจุกขายขายขายบาปิกนกอะไรอย่างเงี้ยขายที่ปิดหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือบีจะปิดปิดนมอย่างเงี้ยโชว์ลูกค้าในไลฟ์สดโชว์ลูกค้าในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนก็คือแบบถอดเสื้อแล้วก็ปิดอย่างงี้เออแล้วจะมาดู reaction พี่โน้ตนะคะว่าเป็นยังไงเพราะว่าพี่โน้ตอะอยู่บนเตียงใช่ไหมแต่บีอะจะไปขายในตรงห้องแต่งตัวบีซึ่งมันติดกัน แล้วบีก็จะพูดให้พี่โน้ตได้ยินนะลูกค้าค่ะอะไรอย่างงี้โอเคปะก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีด้วย บอกเลยมันต้องขยี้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 
A few moments later.
ป้าทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวหนูจะขายของนะคะ จะไลฟ์สดขายของแป๊บนึง
ฮะ
จะไลฟ์สดขายของแป๊บนึง
ไลฟ์สดขายของ
อืม
จะไลฟ์ตรงไหน
ฮะ
จะไลฟ์ตรงไหน
ไลฟ์ในห้องแต่งตัว
ก็ไลฟ์ไปดิ
เออ โอเค มาค่ะ มาค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ แม่ๆ ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ทักแชทเพจเออฝากกดแชร์คลิป ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ ได้เลยนะคะเรามีทีเด็ดตัวเด็ดที่ทุกคนน่ะถามบีมาเยอะมากนะคะ ว่าบีอะทำเอ่อใส่ บาปีกนกยี่ห้ออะไร พี่บีคะเอามาขายหน่อย วันนี้เอามาขายแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมช็อปกันเลยนะคะ โอเคไหมอ่ะ โอเคค่ะ พร้อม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  อ่ะบีจะเริ่มขายแล้วนะคะ รัวหัวใจหน่อยค่ะ มาบาปีกนกนะคะ ที่บีจะขายในวันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ที่บีใช้เนี่ยเป็นประจำก็คือแบบ เวลาไปทะลงคอเล็กก็คือไม่หลุดนะคะ ทุกคน มันก็จะไม่เห็นไอ้นี่นะคะ มันก็จะไม่เห็นหัวนมเรา มันก็จะแบบว่าปิดได้เนียนมากและที่สำคัญนะคะ สีนะคะก็จะกลมกลืนไปกับเนื้อนมเลยเห็นไหมทุกคน และที่สำคัญเข้านะคะ เห็นหัวนมบีปะ เห็นหัวนมไหม ไม่เห็น หัวนมออกแล้วค่ะบ้าเหรอหนูปิดแน่นแล้วนะหัวนมออกตรงไหน ทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเอาผ้าคลุมก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมก่อน อ่ะมา ขออนุญาตเอาผ้าคลุมแล้วก็ใส่นะคะโอเคนะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อย ซี เอฟ นะเดี๋ยวค่อย ซี เอฟ นะคะใจเย็นอ่ะเห็นไหม ให้ดูว่าแบบว่าเนินนมชีสนะคะแล้วก็ไม่เห็นหัวนมด้วยที่สำคัญกลืนไปกับผิวนะคะอ่ะใครอยากได้นะคะเดี๋ยวลูกค้า ซี เอฟ นะคะอุ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เห็นปะ นมแบบ ขาวไปกับเนื้อเลยเป็นสีเนื้อนะคะใครอยากได้นะคะก็ ซี เอฟ ได้เลยนะคะนี่อ่ะเห็นปะ อันนี้พี่เปิดให้ดูแล้วนะคะอันนี้พี่เปิดให้ดูแล้วนะคะ
บี
เนื้อขาวมาก
บี
อะไร
ทำอะไร
ขายที่ปิดนมอ่ะทุกคนเห็นไหม เห็นยัง
เฮ้ย
อะไร
แล้วมึงมาเปิดอะไรให้คนดูอย่างนี้ล่ะ
เปิดดูอะไร ก็มันต้องขายแบบนี้ถ้าไม่ขายแบบนี้ลูกค้าจะเห็นไหมล่ะ
มึงจะมาทำอะไรอย่างนี้บ้าปะเนี่ย
โอ้ ลูกค้าแป๊บนึงนะคะ พี่อะไรเนี่ย
ไม่แล้วมันจะมาเปิดให้คนดูอย่างนี้ได้ยังไง
มันต้องเปิดพี่เพราะมันขายของเหมือนอุ้ยเสื้อหนูหลุด
กูฟังนานแล้วไอ้เห็นหัวนมหัวนมมึงจะบ้าปะเนี่ยมึงไม่อายคนอื่นเขาหรอ
ก็เราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องขายความจริงใจปะ
ไอเราก็รู้ว่าแม่ค้าแล้วมันมาเปิดนมให้คนอื่นดูอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
มันไม่เป็นไรหรอกพี่หนูต้องปิดไลฟ์ขอโทษนะคะเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน
มันใช่เรื่องปะวะบีมึงอะ
อะไร
ให้ขายเสื้อผ้าไม่ใช่แบบมาโชว์นมอะไรอย่างนี้มึง
นี่หนูจะขายของหนูกำลังได้เงินเลย
แล้วมันคนดูมันต้องเยอะต้องเป็นพันๆคนมาเปิดนมให้คนดูอย่างนี้ได้ไง
มันก็ต้องโชว์ว่าเออว่ามันใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้เผื่อลูกค้าเขาใช้ไม่เป็น
แล้วมันถึงขั้นต้องมาเปิดนมเลยเหรอ
ก็ต้องเปิดขายของก็ต้องเปิด
และอะไรเนี่ย
ก็เอาผ้าคลุมไว้ไง
ทีคนดูมึงไม่อายทีกูมึงจะเอามาผ้าคลุม
คือทำไมต้องโมโหเลยขนาดนี้วะ
เอามันไม่โมโหได้ยังไงอยู่ดีมาเปิดนมให้คนดูเนี่ย
ลูกค้าคะรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวบีจะขายต่ออ่ะเดี๋ยวบีจะเปิดให้ดูนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือแบบว่านมอ่ะเนื้อนมมันก็จะแบบเก็บหมด
พอ
อุ้ยพี่
ไม่ต้องขาย
จะขายเห็นไหม
มึงปิดไปเลย
ทุกคนไม่ต้องฟังพี่นุ้นนะคะคือแบบน่าจะแบบเป็นอารมณ์ห่วงแหละแต่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะไม่เป็นไรหรอก
มันไม่มีแต่ผู้หญิงหรอกบีที่ดูอ่ะ
มันไม่มีผู้ชายซะหน่อยทุกคน ยังไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่ว่าอย่างที่หนูบอกนะคะหัวนมเราอ่ะมันจะเก็บมิดแบบชิดเลย
บอกให้เลิกไลฟ์
นะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นร่องๆแบบนี้เห็นปะ มันจะเป็นร่องๆนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ใจจะขาดแล้ว
คืออะไร
โอ๊ยใครจะบ้าไปโชว์น้อง
ก็มึงไงก็มึงไง
ใส่เกาะอกนี่เลยเห็นไหม มีคนห่วงว่ะคลิปนี้มีคนห่วงว่ะ
ไม่มันไม่ไม่ไม่ถูกต้องไง
ห่วงเหรอห่วงแล้วมึงห่วงแล้วเหรอห่วงแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมเรากล้องแอบมาตรงชั้นน่ะ
คือทำอะไรจะทำอะไรตอนเนี้ย
เอ้ยสนุกจังเลยอ่ะได้เอาคืนอีกแล้วอ่ะได้แกล้งคนอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะทำอารมณ์ก่อน
ทำอารมณ์ทำไมอ่ะ
มันกำลังเดือดไง
กำลังเดือดเลยเหรอเป็นอันนี้คนหรือเป็นมาม่าหม้อไฟเนี่ยเราหยอกเล่นเราแค่
ไม่แล้วเมื่อกี้ทำจริงปะเอาจริง
หยอกว่าเรา อุ้ยใครจะทำมึงก็บ้าหนูทำคลิปหนูทำไปคลิปหนูติดเหลืองแน่หนูทำคลิปแกล้งพี่หนูใส่โกกข้างใน
ไม่แล้วไอเห็นขายของเราก็ไม่ได้เอะใจหรอกพอบอกเห็นหัวนมบีไหมเนี่ยกูลุกเลยไอ้มึงไปเปิดนมให้คนดูเลยเหรอวะ
อุ้ยหวังเหรออือคิมิโนโตะไอตูรินาตีตานาวอตินเดอ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอาเอาจังเลยนะมึงอะได้ทีเอาใหญ่เลย
มันต้องขยี้คลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วิดีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ก็ เจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย